สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนการปั๊มยอดคนดูสตรีมสดใน Facebook กันนะครับผมสำหรับเพื่อนคนไหนนะครับที่อยากจะ ปั๊มยอดคนดูสตรีมสดใน Facebook กันนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมสตรีมสดของเพื่อนนะครับผมต้องเปิดสาธารณะนะครับผม แบบพวกนี้นะครับผมวิธีการรู้ว่าสาธารณะหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าตั้งเป็นส่วนตัวนะครับเราจะไม่เห็นหน้าเฟซเรานะครับ เราจะมาปั๊มกันนะครับผมเราขอเลือกเป็นผู้หญิงคนนี้แล้วกันนะครับผม มีคนดูเพียงแค่ 25 คนเท่านั้นนะครับผมนี่นะฮะ นี่นะครับเขามีคนดูเพียงแค่ 23 คนนะ23 24 25 คนนะ สำหรับลิงก์การปั๊มนะครับผมก็จะอยู่ด้านบนนะครับในคอมพิวเตอร์นะถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือครับไปที่แชร์นะครับผม ลิงก์การปั๊มก็มันจะเป็นให้คัดลอกลิงก์นะเพื่อนก็สามารถเอาลิงก์ตัวนั้นมาปั๊มได้เลยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนจะปั๊มนะครับผมสตรีมของเพื่อนต้องเปิดสาธารณะนะขึ้นลูกโลกแบบนี้นะครับ โอเคเราคัดลอกลิงก์มาเลยนะครับผมขั้นตอนต่อมานะครับก็มาที่เว็บไซต์ KMM นะครับ เว็บไซต์ KMM นะครับผมสามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับพิมพ์ว่า คลิกลิงก์ได้เลยนะครับผมหรือว่าเข้าไปใน Google นะครับพิมพ์ว่า KMM-TH ก็ได้เช่นกันนะครับ พอเรามาที่หน้าเว็บไซต์แล้วนะครับก็จะมาประมาณนี้นะเพื่อนๆก็ต้องมาที่สมัครสมาชิกกันก่อนนะครับผมก็กดเข้าไปนะครับ พอเพื่อนกดเข้ามาที่ช่องสมัครสมาชิกแล้วนะครับผมเพื่อนก็ต้องมากรอกรายละเอียดด้านบนทั้ง4ช่องนี้นะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับติ๊กถูก2ช่องนี้นะครับผมอันนี้เขาให้ติ๊กบันไดนะเพื่อนก็ต้องติ๊กไปนะครับ กดยืนยันนะครับผมพอขึ้นถูกต้องกดช่องนี้ครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะ พอเพื่อนกดสมัครสมาชิกแล้วนะครับผมมันก็จะมาหน้านี้นะครับอันนี้คือหน้าลงชื่อผู้ใช้งานนะครับผม เพื่อนก็ต้องเอาชื่อผู้ใช้งานการผ่านที่ตั้งไว้นะครับผมมาใส่ตามช่องนะครับแล้วก็กดจดจำไว้นะครับผมเพราะว่าครั้งต่อไปเพื่อจะได้ไม่ต้องใส่ใหม่นะครับ แล้วก็ลงชื่อผู้ใช้งานได้เลยนะครับผม พอลงชื่อผู้ใช้งานแล้วนะครับผมเพื่อนก็จะเข้ามาสู่ตัวเว็บไซต์ KMM แล้วนะครับผมแบบนี้นะเพื่อนๆก็ต้องมา หมดที่หมวดหมู่นะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับผมมองหาคำว่าเพิ่มคนดูไลฟ์ Facebook นะครับ VP ใหม่ตัวนี้นะครับผมกดเข้าไปเลยนะครับ พอกดเข้ามานะครับก็มาที่บริการนะครับผมก็สามารถเลือกได้เลยนะครับผมว่าเพื่อจะปั๊มตัวไหนนะ เราจะแนะนำเป็นตัว นี้นะครับผมนี่ตัว 15 นาทีนะครับผมจริงๆมันก็เหมือนกันทุกตัวนะครับแต่ 15 นาทีจะราคาถูกที่สุดนะครับผม ก็ลิงก์มาวางนะครับใส่จำนวนที่เราจะปั๊มครับขั้นต่ำคือ 20 นะเราจะใส่ไปสัก 100 คนนะครับผม ราคาอยู่ที่ 12 บาทเท่านั้นนะครับผมก็กดสั่งซื้อเลยนะ พอเราสั่งซื้อไปแล้วนะครับผมก็จะขึ้นแบบนี้นะครับขึ้นว่าระบบว่าเราสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับผมรหัสหรือว่าเลขออเดอร์ของเราคือ 773899 นะครับผม ลิงก์ปริมาณค่าบริการและยอดเงินคงเหลือนะครับผม ต่อมานะครับมาที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับผมเพื่อเช็คออเดอร์ทำการสั่งซื้อเมื่อสักครู่นี้นะครับผมว่าขึ้นสถานะว่าอะไรนะ อันนี้ก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับผม ต่อมานะครับมาที่ช่องทางการเติมเงินนะผม การเติมเงินของเว็บไซต์ KMM นะครับก็รองรับถึง 5 ช่องทางกันเลยนะครับผมช่องทางแรกก็จะเป็นตัวสแกน QR code นะครับสามารถสแกน QR code ได้ทุกธนาคารเลยนะครับผมมีโบนัสให้ด้วยนะครับ 3-5% นะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็น True Money Wallet นะครับผม ช่องทางที่ 3คืออั่งเปาครับแล้วก็ช่องทางที่ 4 คือ บัตรเดบิตบัตรเครดิตนะครับและช่องทางที่ 5 คือคริปโตเคอเรนซีนะครับผม สำหรับช่องบริการทั้งหมดนะครับผมก็คือบริการทั้งหมดของเว็บไซต์ KMM นะครับผมเพื่อนก็สามารถมาเช็ค rate ราคานะครับผมเช็คขั้นต่ำเช็คปริมาณการยิงสูงสุดได้เลยนะครับผมก็มีทั้ง Facebook YouTube TikTok IG มีหมดเลยนะครับเพื่อนๆ สำหรับช่องทางการแนะนำเพื่อนนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมแนะนำเพื่อนนะครับผมของทางเว็บไซต์ KMM นะ สำหรับเพื่อนคนไหนที่อยากมีรายได้พิเศษหรือว่าอยากมีรายได้เสริมนะครับเพียงแค่เพื่อนชวนใครมาสมัครผ่านลิงก์แนะนำนะครับผมของเพื่อนนะ เพื่อนๆก็รับอัตราค่านำเลยครับ 5% นะครับผมก็จะค่านำทุนบาทขั้นต่ำนะครับ สำหรับช่องติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะครับผมฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นช่องทางการติดต่อสอบถามแอดมิน หลังบ้านของทางเว็บไซต์ KMM โดยตรงนะครับโดยการแอดไลน์นะครับผมหรือว่าคลิกลิงก์ไลน์นะกรณีถ้าเพื่อนไหนที่มีปัญหาสามารถทักมาได้เลยนะครับจะมีแอดมินคอยให้บริการนะครับผม สำหรับฝั่งขวามือนะครับก็จะเป็นวิธีสอนการใช้งานประการต่างๆนะครับผ่านช่อง YouTube นะครับผมสามารถกดตรงลิงก์นี้ได้เลยนะครับจะมีคลิปสอนการใช้งานกันนะครับผม สามช่องตัวช่วยเหลือนะครับกรณีถ้าเพื่อนไหนที่จะสมัครตัวแทนนะครับผมเติมเงินไม่เข้าขอเร่งความเร็วขอเติมยอดขอยกเลิกออเดอร์นะครับผมก็สามารถทักมาได้เลยนะครับ จะมีแอดมินคอยให้บริการนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าขึ้นหรือยังนะ ตอนนี้ก็น่าจะขึ้นมาแล้วนะครับผม นี่นะครับตอนนี้ก็ขึ้นมา136คนแล้วนะครับผม พอการขึ้นการปั๊มแบบนี้นะครับผมก็จะทำให้ไลฟ์สดหรือว่า stream สดของเพื่อนนะครับผมติด feed นะครับผมเหมาะสำหรับขายของนะครับขายเสื้อผ้าออนไลน์นะครับผมหรือว่าจะเป็นพวกสายเทานะครับผมก็สามารถใช้งานได้นะครับผมเพราะว่ามันจะเพิ่ม feed ให้แก่ stream ของเพื่อนนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ